เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงฮะถ้าหากว่าเรากำลังดูวิดีโอจำพวกที่เขากินข้าวเป็นเพื่อนเราตอนเรากำลังทานอาหารอยู่แต่แล้วอยู่ๆไอ้คนในหน้าจอนะครับมันก็หยิบของที่มันกินอยู่ตรงหน้านั่นแหละไปละเลงยังหน้ายังตัวมันครับลุกขึ้นมาหยิบเอาไม้กวาดมาฟาดโต๊ะฟาดอาหารเอาบุ้งเต้านี่กระจงกระจายกันเลยสุดท้ายจบเรื่องด้วยการเบงช็อกโกแลตเหลวของเขาโป๊ะออกมาตรงเก้าอี้ที่เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่นะครับซึ่งเรื่องที่แอดได้พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การมโนแต่งขึ้นนะแต่ว่ามันมีคนเขาได้ทำไปแล้วจริงๆครับกับนักกินโชว์หน้ากล้องที่มีชื่อว่า Nikocado Avocado นะครับซึ่งช่องเรื่องราวการกินข้าวของเขาเนี่ยมันจะเป็นช่องที่บันเทิงสุดๆจริงๆที่แอดไม่แนะนำให้ดูตอนกินข้าวนะโดยคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ตอนแรกเนี่ยแอดกะว่าจะเอามันไปรวมกับเนื้อหามุมมืดในวงการการกินที่แอดได้เคยทำไปแล้วนั่นน่ะแต่แบบพอทำไปทำมานะครับเรื่องราวของเฮียนิโก้แกเนี่ยมันก็มีเรื่องอะไรที่แบบ ต้องยกสปอตไลท์เฮียแกจัดทำมาเป็นตอนพิเศษให้เลยเพราะว่าบนโลกเรานี้นะครับมันจะมีคนบ้าสุดติ่งขนาดนี้ด้วยเหรอ ซึ่งวีรกรรมต่างๆที่เขาได้ทำมาทั้งหมดนะครับแอดก็ได้รวมมันมาอยู่ในตอนนี้แล้วกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ฮะมุมมืดแห่งวงการการกินหน้ากล้องภาค2 Nikocado Avocado ทำไมชื่อมันเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่รู้ Nikocado Avocado อะไรประมาณนี้และเพื่อให้เข้าใจนะครับว่าทำไมชายคนนี้เขามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยแอดก็จะต้องขอเริ่มต้นจากจุดที่เรียกว่าปกติของชีวิตของเขาก่อนแล้วกันโดยชายคนนี้นะครับเขามีชื่อจริงว่านิโคลัสแพรรี่ครับเป็นเด็กหนุ่มชาวยูเครนที่ได้ถูกรับเลี้ยงมาโดยพ่อแม่ชาวสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เล็กเลยนะครับและเขาก็ได้เติบโตมาในฐานะมกบังเกอร์หรือว่านักกินโชว์หน้ากล้องเนี่ยแหละครับซึ่งไอ้มกบังเนี่ยนะครับมันจะเป็นเทรนด์จากเกาหลีใต้ฮะที่มาฮิตในอเมริกาอย่างที่แอดได้เล่าไปในวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยแหละซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็ลองไปหาฟังดูกันได้นะครับโดยชายคนนี้นะครับเขาไม่ได้มีช่องการกินเพียงแค่ช่องหรือ2ช่องที่เป็นของตัวเองนะแต่มีถึง5ช่องเลยครับที่ทุกๆช่องเขาก็จะทำเหมือนกันหมดครับก็คือกินแต่ก็จะเป็นแบบมีคอนเซ็ปต์แปลกๆบางเช่นช่องนี้จะเป็นกินบะหมี่อย่างเดียวหรือว่าช่องนี้จะเป็นกินแหลกลานอะไรที่เขาอยากกินตามใจนะครับก็เลยทำให้เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร่างกายของเขามันถึงได้แบบพองออกมาราวกับจะตัวแตกขนาดนั้น ซึ่งในตอนแรกก่อนที่เขาจะโดนความ dark ของการเป็นมกบังเกอร์กลืนเข้าไปเนี่ยนะครับนิโก้นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีหุ่นเป็นแบบนี้นะแต่เขาเป็นชายที่มีรูปร่างผอมเพรียวอารมณ์ประมาณแบบฝรั่งคิกคุอโนเนะคนหนึ่งเลยนะครับ ที่ก็ทำอาชีพเป็นนักไวโอลินมือสมัครเล่นคนหนึ่งครับและนิโก้เนี่ยก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักไวโอลินที่ได้เข้าไปเล่นในวงการออเคสตราอันใหญ่ๆด้วย ดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำตามฝันเลยนะครับก็คือไปเล่นไวโอลินในที่ต่างๆเริ่มจากที่เล็กๆก็ได้หลังจากนั้นก็ถ่ายวิดีโอตัวเองเล่นไวโอลินฮะเอามาลงในช่อง YouTube พร้อมกับกินอาหารไปด้วยบ้าง ซึ่งนิโก้นะครับก็จะเป็นคนที่มีการใช้ชีวิตสไตล์วีแกนครับคือจะเป็นมังสวิรัติขั้น extreme ที่จะไม่กินทั้งนมทั้งไข่อะไรเลยครับ ดังนั้นเมื่อเขามีช่องทาง YouTube แล้วนะครับเขาก็เลยได้ใช้ช่อง YouTube ของเขาเนี่ยทำการโปรโมทชีวิตไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วยครับ ซึ่งมันก็เลยได้นำให้เขาไปพบกับแฟนหนุ่มของเขานั่นเอง ใช่ฮะนิโก้เขาเป็นผู้ชายสายดอกไม้ ที่ก็ได้ไปเล่นตามกลุ่ม Facebook อย่าง Gay Vegan Man นะครับ แล้วก็ได้ไปเจอกับชายหนุ่มโคลัมเบียหน้าตาน่ารักคนหนึ่งขึ้นมา ที่ไปไปมามานะครับ ก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยครับ ซึ่งในช่วงที่นิโก้ไปอยู่โคลัมเบียเนี่ยเขาก็ได้ไปดูชีวิตการใช้แบบชาวไร่ชนบท slow life ทั่วไป แล้วก็ทำ YouTube โลกสวยสนับสนุนการใช้ชีวิตแบบไม่ฆ่าสัตว์ใด ๆ ขึ้นมานะครับ ซึ่งระหว่างที่เขาทำวิดีโอไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นนะฮะ ช่องของเขาเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนแนวละ จากการเล่นไวโอลินหนักๆ ก็มาเป็นการกินอย่างเดียว แต่ก็ยังเป็นการกินเพื่อสุขภาพอะไรแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งจุดเด่นของช่องเขาเนี่ยก็คือเขาจะมีนกแก้วสีเขียวๆตัวหนึ่งครับมาเกาะไหล่ที่เขาตลอดเลย ไม่ว่าจะกินข้าวหรือเล่นไวโอลินอะไรก็ตามทำให้มันได้ไปถูกใจกับแฟนๆกลุ่มหนึ่งขึ้นมาครับ นั่นก็คือกลุ่มสาวๆนั่นเอง เพราะว่าช่วงนั้นคนที่จะทำวิดีโอการกิน clean clean แบบนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผู้หญิงไง จะมีที่ไหนชายน่ารักมานั่งเคี้ยวๆบวกกับนกแก้วอีก สาวๆส่วนใหญ่ก็เลยได้ชอบใจไปเลยนะครับ แต่แล้วมันก็มาถึงช่วงที่นิโก้นะครับได้ประสบปัญหาทางสุขภาพอย่างหนึ่งฮะ คือว่าอยู่ๆเนี่ยนิโก้ก็รู้สึกเวียนหัวมึนๆเลือดไม่เดินอะไรต่างๆ ซึ่งพอเขาไปหาหมอนะครับ หมอก็บอกว่าคุณเป็นโรคขาดสารอาหารอย่างรุนแรงนะ สารอาหารอะไรมั่งนะครับหมอ ก็อย่างเช่นวิตามิน B12 ธาตุเหล็กสังกะสีนานาอะไรพวกนี้ไง ซึ่งของทุกอย่างที่พูดมานั่นนะครับ มันจะเป็นสารอาหารที่หาได้จากเนื้อสัตว์ทั้งนั้นเลยครับ นิโก้ก็เลยเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าหนทางวีแกนที่เขาได้เดินอยู่เนี่ยมันเป็นหนทางที่ไม่ถูกต้อง บวกกับว่าในตอนนั้นเองนะครับ มันก็มีกระแสการต่อต้านวีแกนไลฟ์สไตล์อยู่ด้วยไง โดยบอกว่าไอ้พวกที่มันมีไลฟ์สไตล์กินผักโลกสวยเนี่ย มันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของคนปกติเขาทำกัน แล้วไอ้พวกวีแกนทั้งหลายแหล่มันก็ชอบทำตัวเป็นเหมือนกับพระเจ้าไปตัดสินว่าจะทำอย่างงู้นฆ่าสัตว์อย่างนี้มันบาปฆ่าสัตว์อย่างงู้นมันบาปนะครับ นิโก้ก็เลยแบบเหมือนกับถูกเบิกเนตรเล็ก ๆ ครับว่าเออ จริงว่ะไอการใช้ชีวิตแบบวีแกนแบบนี้มันเพ้อเจ้อ มันเป็นไปไม่ได้มัน toxic แล้วเขาก็ได้ทำวิดีโอตัวหนึ่งนะครับ ออกมาแบบด่าเรื่องนี้ยับเลยพร้อมกับบอกว่าไอ้ที่เขาเป็นวีแกนนะครับ มันทำให้ร่างกายเขาเนี่ยมันขาดสารอาหารเป็นปัญหาทางสุขภาพอะไรไม่เอาละขอ bye bye จากวงการนี้ดีกว่า ซึ่งในเวลาต่อมานะครับเขาก็ทำดังที่เขาพูดจริงๆฮะคือวีแกนแตกแล้ว วิดีโอต่อมาก็จะเป็นการกินชีสเชิร์สไก่ทอดอะไรกระจายนี่เขมือบเข้าปากหมดนะครับ ตามมาด้วยอาหารฟาสต์ฟู้ดหลากหลายที่ทำลายสุขภาพพร้อมกับหน้าตาเขาที่แบบฟินสุดยอด ซึ่งการกระทำของเขาครั้งนี้เนี่ยมันก็ไปทำให้ถูกใจกับแฟนๆอีกกลุ่มหนึ่งมากครับ ก็คือพวกกลุ่มที่เขาไม่ชอบวีแกนนะครับ ประมาณว่าฮ่าฮ่าเทพเจ้าแห่งวีแกนแปรพักตร์มากลายเป็นจอมมารกินเนื้อแบบเราแล้ว ซึ่งมันก็เลยมีทำให้คนนี้เนี่ยแห่เข้าไปดูวิดีโอของนิโก้มากขึ้นครับ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของช่องเขาเลย คือจะไม่มีอีกแล้ววิดีโอสายแบบเล่นไวโอลินสวยๆกินของงามๆอะไรแบบเนี้ย แต่จะเป็นวิดีโอกินแหลกลานแทนนะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าไอ้โลกวิดีโอการกินนี้เนี่ยถ้าจะให้กินธรรมดาอย่างเดียวโลกมันจะไม่จำหลักสูตรสำเร็จของการกินโชว์หน้ากล้องส่วนใหญ่นะครับก็คือต้องกินให้มันเยอะอาหารทำลายสุขภาพให้มันแยะมันจะได้สะใจคนดูคักที่ก็นั่นแหละครับนิโก้ก็ทำไปโดยที่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะน้ำหนักขึ้นเลยเพราะเขาคิดว่าตัวเองนะครับเขามีระบบเผาผลาญที่ดีมากครับซึ่งเอาจริงๆมันก็จริงนะเขาก็มีระบบเผาผลาญที่ดีแต่ถึงยังไงก็ตามครับร่างกายที่มันเผาผลาญดีขนาดไหนมันจะสู้อาหารที่มันเข้ามาวันละหมื่นหมื่นแคลอรี่ได้ไหมล่ะครับนั่นแหละฮะก็เลยเป็นยุคที่นิโก้นี้เนี่ยได้เริ่มมีน้ำหนักขึ้นครับทว่า บักนิโก้นี้เนี่ยเขาก็กลับคิดว่าการที่ตัวเองน้ำหนักขึ้นนะครับมันไม่ได้ขึ้นมาจากเพราะการกินฮะมันต้องขึ้นมาจากพลังลึกลับอะไรบางอย่างแน่เลยเพราะเขาเนี่ยอาจจะเครียดมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าน้ำหนักที่มันขึ้นมาเป็นน้ำหนักน้ำเขากินน้ำเยอะไปแน่เลยคือมันจะมีวิดีโอตัวหนึ่งที่เขาได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับพร้อมกับชี้ไปยังห่อมันฝรั่งทอดกรุบกรอบห่อโตที่อยู่ในตู้เขาด้วยแล้วก็บอกว่านั่นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาอ้วนขึ้นหรอกสิ่งที่ทำให้ฉันอ้วนขึ้นมันคือความเครียดต่างหากฉันจะไม่เครียดฉันจะไม่เครียดพระเจ้านี่มันตรรกะอะไรเนี่ย ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับบักนิโก้ผู้นี้เนี่ยแกก็มีปัญหาความเครียดจริงๆที่ตามมาด้วย ก็คือวันหนึ่งในปี 2017 นะครับบักนิโก้ก็ได้อัพวิดีโอตัวใหม่ขึ้นมาที่มันจะไม่ใช่วิดีโอการโชว์กินครับแต่จะเป็นวิดีโอตัวนิโก้เองเนี่ยแหละที่ได้ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บ่นด่าชีวิตอันบัดซบอับเฉาของตัวเองเนื่องจากว่าตัวเขานะครับได้ทะเลาะกับแฟนหนุ่มชายชาวโคลัมเบียจำได้ไหมที่ได้ไปเจอกันในเพจ Facebook นั่นน่ะ ที่ตอนแรกอยู่ไปอยู่มานะครับมันก็น่ารักดีหรอกแต่พออยู่กันไปนานๆเนี่ยความรักมันก็เริ่มร้าวฮะทำให้เขาเนี่ยต้องทะเลาะกันซึ่งบักนิโก้ที่อยู่คนเดียวไม่รู้จะสบายใจระบายอะไรกับใครได้เนี่ยก็เลยเอาวิดีโอขึ้นมาถ่ายหน้าตัวเองฮะแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายบอกกับแฟนๆว่าตัวเขานะมีปัญหามีปมในจิตใจตั้งแต่เด็กตอนเล็กเลยพ่อแม่เขาเนี่ยก็เอาตัวนิโก้เองไปให้คนอื่นเลี้ยงตั้งแต่เด็กโตมาก็ไม่มีใครรักปัญหาชีวิตก็มีอีกมากมายบลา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 และสุดท้ายนิโก้ก็ตบท้ายด้วยการขอความเห็นใจจากแฟนๆหน่อยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับแฟนๆก็สนับสนุนเขาอย่างเต็มที่แบบโอ้นิโก้อย่าไปคิดอะไรอย่างนั้นมากเลยนะจนกระทั่งยอดวิวอีกคลิปนั้นนะครับเขาขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลย คือเรียกได้ว่าเยอะกว่าวิดีโอที่คนจะมาดูเขานั่งกินข้าวอีกนะครับบักนิโก้เองตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะค้นพบหนทางสว่างอะไรหนทางหนึ่งละคือเขาค้นพบแนวทางใหม่ในการทำวิดีโอครับคนดูชอบดราม่าใช่ไหมได้งั้นอีฉันจะจัดไป บักนิโก้นะครับก็เลยได้สร้าง playlist ขึ้นมาอันหนึ่งครับแล้วก็แยกเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องดราม่าชีวิตเขาไปเลย คือไม่ว่าจะร้องไห้ฟูมฟายทะเลาะกับหลัวใจไม่อยู่กับตัวอะไรก็ตามนะครับบักนิโก้นี่เนี่ยก็จะมาใส่ใน playlist นี้หมดเลย ซึ่งมันก็ทำได้ดีตามคาดด้วยครับ คนก็แห่มาดูวิดีโอของเขาเพียบเลย ยอด sub นะครับก็เพิ่มระดับเป็นหูดับตับไหม้กันเลย ซึ่งในขณะเดียวกันไอ้สิ่งที่เพิ่มมันนั้นมันก็คือน้ำหนักของเขาเช่นกันครับ ที่คนก็สงสัยว่าเอ๊ะปัจจุบันนี้บักนิโก้เขาน้ำหนักเยอะเท่าไหร่แล้ว แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาได้ไลฟ์หรือว่ามีคำถามจากแฟนๆได้ส่งถามเขาไปนะครับว่าเขาเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นิโก้ก็ตอบกับแฟนๆว่าเขาได้น้ำหนัก 121 กิโลกรัมแล้วนะ ซึ่งลืมบอกไปว่าตอนแรกที่เขาได้ตัวผอมบางร่างเพรียวเนี่ยเขามีน้ำหนักประมาณแค่ 64 กิโลกรัมเท่านั้นเองไปไกลมากคือเกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับ และนิโก้นะครับก็ยังได้บอกกับแฟนๆอีกว่าเขารู้ตัวแล้วว่ามันเป็นปัญหาที่เขาจะต้องทำการแก้ไข จะต้องทำการลดอาหารไม่ให้ตัวเลขที่มันอยู่บนตาชั่ง 120 เนี่ยพุ่งไปเป็น 140 ได้อย่างแน่นอน ที่ถ้าเมื่อไหร่ทุกคนเห็นว่าน้ำหนักเขาเป็น 140 เมื่อไหร่นะเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย และแล้ววิดีโอนะครับก็ยังได้มีการพูดเป็นเล่นๆอีกว่าเนี่ยเขานะได้ไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งด้วย มันเป็นเก้าอี้นั่งสำหรับคนอ้วน ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 180 กิโลกรัมเลย และเขาก็มั่นใจหนักหนานะครับว่าเก้าอี้จะไม่พังแน่ๆ เพราะว่าน้ำหนักเขาจะไม่ไปถึงตรงนั้นฮะ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับการพูดเพื่อสร้างกระแสอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะถึงแม้ว่าปากเขาจะพูดว่าจะลดจะลดจะลดเนี่ย แต่ปากของเขานะครับมันก็กินไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันครับ คือต้องอย่าลืมนะครับว่าบักนิโก้แกเนี่ยแกได้ลงวิดีโอกินบนช่องแทบทุกวันเลย แล้วเขาก็มีช่องของตัวเองถึง 5 ช่องครับ ดังนั้นถ้าหากเราลองบวกบวกกันลงไปดูนะครับ ก็แน่นอนแล้วว่าเขาจะต้องมีกระเพาะที่ขยายบิ๊กเบิ้มขึ้นขนาดไหน ก็จะยัดข้าวชามเท่ากะละมังลงไปทุกวันครับ ซึ่งเผลอๆเนี่ยมันอาจจะกินเยอะกว่าช้างอีกนะ ที่ก็นั่นแหละครับ 12 เดือนต่อมานะครับนิโก้ก็ได้อัปโหลดวิดีโอต่อมาตัวใหม่ฮะว่าตอนนี้นี้เนี่ยเขาได้มีน้ำหนักเป็น 139 กิโลกรัมแล้วนะจ๊ะขาดอีก 1 กิโลก็จะ 140 แล้ว คือไม่รู้บักนิโก้แกไปเรียนมาจากรัฐบาลชาติไหนหรือเปล่านะ เวลาบอกไม่ทำไม่เป็นอะไรนี่มันจะเกิดขึ้นตลอดฮะ ซึ่งไอ้วิดีโอนี่มันก็แสดงให้เราเห็นกันเลยนะครับ ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าน้ำหนักเขาขึ้น เพราะว่ามันเป็นน้ำหนักน้ำความเครียดหรือว่าปัญหาทางสุขภาพอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องบลูชีสมาตลอดเลยครับ เพราะในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่านิโก้เขาเองนะครับจะไม่ใส่ใจตัวเขากับร่างกายน้ำหนักอะไรแล้ว รู้แต่ว่าคนที่มาดูยังช่องเขานะครับ ชอบเขาที่เขาตัวอ้วนตุ้ยนุ้ยอะไรแบบนี้เห็นเขากินแล้วมันสะใจใช่ไหมเพราะเวลาคนที่มาดูวิดีโอมกบังส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะเป็นประเภทที่แบบอยากจะรู้สึกฟิน เวลาเห็นคนกินของอะไรเยอะๆยิ่งจะเป็นอาหารขยะหรือที่เขากินไม่ได้ปกติเนี่ยเขาจะยิ่งแบบโอ้ยปลื้มใจ ประมาณว่ามีคนมาทำบาปแทนให้ตัวเองประมาณนี้แหละฮะแม่เจ้าโลกเรานี่มันจังบิดเบี้ยวอย่างบอกไม่ถูกจริงๆนั่นแหละครับนิโก้นะครับก็เลยได้จัดเลยคือทุกคนถ้าจะกินของเยอะแบบนี้รู้สึกผิดใช่ไหมนิโก้ขอรับไว้เองครับโดยตอนนี้นะครับนิโก้แกไม่สนใจและการจะลดน้ำหนักตัวเองกลับกันครับเขายังอยากให้น้ำหนักของตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยโดยพยายามกินมันให้มันไปถึงเป้า140กิโลกรัมหรือว่า230 270เขาก็ได้บอกเอาไว้เป็นการทำนายอนาคตให้กับคนดูนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกหนึ่งตัววิดีโอด้วยที่ได้ถ่ายว่าตอนนั้นนะครับเขาเกิดน้ำหนักลดลงมาซึ่งมันทำให้นิโก้หัวเสียอย่างมากครับจากการที่น้ำหนักลดแบบนี้เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อทำให้น้ำหนักมันขึ้น แต่ว่าการที่เขาได้น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องแลกมากลับอะไรบางอย่างฮะนั่นก็คือชีวิตเรื่องการโอบจมะที่ได้ถดถอยลงนั่นเอง เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าทั้งน้ำตาลเอ่ยทั้งไขมันเอ่ยเนี่ยมันจะไปอุดเส้นเลือดเราฮะทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยมันตีบแหนมน้อยไม่ค่อยลุกขึ้นมาเคารพธงชาติสักเท่าไหร่นั่นแหละครับพอแหนมลุกขึ้นมาไม่เคารพแล้วเขาจะเอาอะไรไปสู้กับแฟนล่ะก็เลยทำให้เขานะครับต้องมาทะเลาะกับแฟนชาวโคลัมเบียบ่อยโอ้ลืมเล่าไประหว่างที่บักนิโก้ได้ขยายร่างไปนะครับแฟนชาวโคลัมเบียตอนแรกที่รูปร่างเล็กบางเหมือนนิโก้นะครับก็ได้ขยายตัวตามนิโก้เช่นกันจนมันมาถึงจุดจุดหนึ่งที่สองคนนี้เนี่ยแบบแทบคับหน้าจอกันอยากจะบอกเลิกรากันแล้ว เพราะทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องบนเตียงเนี่ยแหละครับแต่ถ้าว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมีเหรอมันจะต้านทานแรงเงินที่นิโก้จะหาได้จากการทำวิดีโอที่มันก็พุ่งเร็วขึ้นกว่าน้ำหนักเขานั่นอีกนะครับดังนั้นเองนะฮะพอนิโก้แกก็ไม่หยุดแล้ว ตอนนี้เนี่ยแกโดนโลกแห่งเงินกลืนตัวเองเข้าไปทั้งกายและใจฮะไม่สนแม้กระทั่งน้ำหนักไม่สนแม้กระทั่งสุขภาพตัวเอง ซึ่งเวลาต่อมานะครับนิโก้ก็มีวิดีโอตัวใหม่ออกมาพาทัวร์โชว์บ้านหรูบนตึกระฟ้าที่เขาได้ซื้อมานะครับราคาประมาณ75ล้านบาทไทยนั่นนะอยู่ที่ลาสเวกัสหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโชว์เห็นความลับบางอย่างของมือถือเขาครับว่าเขาเนี่ยได้ซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary ครบทุกเซตแล้วนะ ซึ่งในตัววิดีโอนะครับมันก็จะได้มีฉากหนึ่งที่เขาได้เปิดหน้าต่างดูผู้คนข้างล่างฮะ แล้วก็บอกว่าฉันชอบมากที่จะดูหมู่คนจนที่อยู่เบื้องล่างของโลกฉันชอบที่จะเห็นเขาลำบากนี่ถ้ามันเป็นมังงะนี่แอดคิดว่ามันจะเป็นบทพูดของตัวร้ายไปแล้วนะเนี่ย เราก็หวังว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ทำมาทุกอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่การแสดงจริงๆนะซึ่งก็แน่นอนครับการที่เขาออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันก็มีคนจำนวนมากที่ต้องไม่พอใจกับเขาอย่างแน่นอน dislike bad comment ถล่มกันมาเต็มแต่ถามว่านิโก้สนใจไหมฮะไม่เลย เพราะว่าตอนนี้นะครับคนที่ได้เข้ามาดูเขาเนี่ยไม่ได้ชอบเขาเพราะว่าเขามานั่งเขมือบข้าวถ้วยใหญ่แล้ว แต่มันจะมีคนที่มาสรรหาความดราม่าด้วยครับ เพราะย้อนกลับไปในเรื่องตอนที่เขาได้สร้าง playlist ดราม่าขึ้นมาหน่อยนะฮะ หลังจากที่นิโก้ได้รู้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะโหยหาสิ่งนี้ นิโก้ก็เลยได้อัปเกรดช่องตัวเองให้มันมีความแรงขึ้นเรื่อยๆครับ โดยตอนแรกเนี่ยเขาก็จะหาสีอะไรมาใส่ในอาหารแล้วก็กินเหมือนกับคนจิตๆแปลกๆ แต่อยู่ๆนะครับเขาก็จะหยิบข้าวขึ้นมาเนี่ยมาทาหน้าตัวเองแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เปลี่ยนเป็นการโมโหยกของมาทุบโต๊ะแหกกระจายอะไรก็มี คือนั่งนั่งอยู่เสร็จแล้วก็ปล่อยอึอึออกมาแล้วก็เอามาโชว์ให้คนในกล้องเห็นก็ยังทำมาแล้วเลย ก็หวังว่าไอ้แฟนๆที่ได้นั่งดูเขาอยู่ในตอนนั้นนะครับก็คงจะไม่กินข้าวควบไปด้วยนะ ไม่งั้นแอดว่ามันต้องมีบางรายที่ฮากพุ่งหน้าจอแน่เลย ซึ่งวิดีโอที่เป็น iconic หรือว่ามีคนน่าจดจำไม่สิไม่น่าจดจำเป็นวิดีโอที่มีคนจดจำมากที่สุดของตัวเขานะครับ มันจะเป็นวิดีโอที่บักนิโก้เนี่ยแกกินมาม่าไข่ดาวอยู่ เสร็จแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เปิดเพลงเศร้าไปครับหยิบแบตเตอเลี่ยนขึ้นมาโกนหัวตัวเองเลยเอาผมเผิมเนี่ยลงไปในอาหารหมด หลังจากนั้นนะครับก็เอาผมที่มันตกลงไปเนี่ยไปละเลงกับไข่แดงฮะไอ้มันเป็นครีมไข่แดงปนผมมาป้ายหน้า ซึ่งแอดว่านิโก้แกมาไกลมากนะ นอกจากนั้นยังไม่พอครับนิโก้ยังได้จัดความดราม่าเพิ่มขึ้นอีกให้กับผู้ชม โดยการไป collab กับช่องอื่นๆครับ ที่ก็จะไม่ใช่ collab แบบเป็นผู้เป็นคนนะครับ แต่จะเป็นการไป collab กับช่องอื่นให้เขาได้เดือดร้อนฮะ เป็นการไปแฉดราม่าอะไรของเขาหมดเลยที่พอช่องนั้นเขาไม่พอใจโต้กลับมานะครับ บักนิโก้ก็ทำการโต้กลับใส่ทุกนางไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่มาคอมเมนต์ว่าเขาเลยนะครับ คือเขาคงคิดว่าถ้าเขาทำเรื่องแบบนี้แล้วมันจะทำให้เขาได้ทำตังค์เยอะขึ้นมั้งครับ ก็เรียกว่าเป็นชายที่รู้วิธีหนทางการหาตังค์จริง ๆ นอกจากนั้นนะครับ Nikocado Avocado เนี่ยเขาก็ยังได้เปิดช่อง OnlyFans เป็นของตัวเองด้วย ซึ่งแบบแอดนึกภาพไม่ออกเลยว่ากลุ่มคนดูนี่จะเป็นกลุ่มคนดูยังไง แต่ถ้าหากมีใครได้ไปเคยดูมานะครับก็มาเม้นบอกกันหน่อยแล้วกันว่าข้างในนี่เนี่ยมันเป็นภาพยังไงกัน แต่ว่าสิ่งที่แฟนๆ ได้กังวลใจกับนักกินผู้นี้นะครับก็คือสุขภาพจิตของเขาฮะที่เฮียแกเนี่ยเคยบอกว่าเฮียแกเป็นโรคจิตมากกว่า 7 อย่าง แต่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นอะไรเพราะเหมือนกับเคยได้ยินมานานและทางช่องอะไรก็ไม่รู้ที่ไปสัมภาษณ์เขานะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอใส่ดอกจันไว้ตัวใหญ่ๆเลยเพราะไม่รู้ว่าไอ้เรื่องที่เขาไปพูดในตอนสัมภาษณ์มาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าแค่เรื่องปั่นกระแสนะครับเพราะอย่างที่รู้ๆกันใช่ไหมเฮียแกนี่ก็เก่งเรื่องการแสดงเสียเหลือเกิน แต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยสุขภาพด้านกายนะครับมันก็ไม่น่าจะแสดงตบตากันมาได้นะคือที่เฮียแกอ้วนแบบนี้เนี่ยแกต้องอ้วนจริงๆแน่ๆดังนั้นนะครับคนก็เลยคิดว่าเบาหวานความดันข้อเข่าเซ็กเสื่อมนกเขาไม่ขันเนี่ยอันนี้มันต้องตามกันมาแน่ๆเลย ซึ่งถ้าเราเอามาคิดดูเนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะที่แบบคนคนหนึ่งจะถูกกลืนให้สู่โหมด dark ได้ถึงขั้นนี้เชียวเลยยอมสละกระทั่งร่างกายและก็ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เพื่อเรียกมาซึ่งสิ่งที่เรียกว่าตังค์นะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีมกบังเกอร์คนโปรดคนไหนที่อยากให้แอดไปทำเรื่องราวชีวิตของเขาอีกไหมก็สามารถเม้นต์มาบอกได้ที่ด้านล่างด้วยหรือใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย